Support เป็นไจโรคอปเตอร์ฮะ
Catch, and also kind of secures the late game for you.
ขอบคุณคุณ
Okay, so you're liking what Liquid is.
วอลเช็คดึงไว้เก็บมาครับผมสำหรับลูนเฮสครับคอยฟ้าผม ยังไม่มี first blood เกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วแกบราดบดเข้าไปครับสเปียวมาไม่โดนต้นไม้ฮะ Shadow Ray ผมแปะลงไปเซเดอร์สไคเตอร์ผมหาตัวของฟาต้าไม่เจอแล้วฟาต้ายิงไป first blood ครับ ได้มาก่อนทุนดราผมต้องเล่น laning phase แบบจัดๆเลยฮะ
Dire's top tower is under attack.
ถ้ามี tiebreak 3ก็จ่ายค่างานทีมงานยังไงครับผมอยากรู้บวกค่าเกินเวลาอยู่แล้วครับผม ถ้ามันเกินคิวยังไงมันก็มี overtime อยู่แล้วครับ
Radiant structures are fortified.
ก็เป็นเรื่องปกติของสากลโลกครับ วอลเช็คดึงกันไว้ solo kill หรือเปล่าคอยฟ้าทันเดอร์ไนเอ็กซ์มาร์กกลับไปฮะมี Magic Stick แต่มี Rune Haste เหมือนกันฮะ และนี่ครับปั๊มขึ้นมาวอลเช็คลงย้ำต่อหรือเปล่าไม่ต้องผมแรมแนนครับปั๊มทิ้งกันไปนายตายฮะสกอร์เป็น1-1ครับลิควิดนั่นทีมทุนดราฮะนี่ครับ
Tower is under attack.
จะบอกว่า power damage ของนั่นฟาต้านี่มันจะเยอะมากผมปั๊มขวดครับไถเลยฮะ แล้วมีดลอยมาต่อจะโดด เกาะครับผมเจอ spear ทิ้งไปฮะยังไม่สามารถจัดการฆ่านั่นบ็อกซี่ได้ครับนี่ Curse Cloud แปะลงไปที่สกายเตอร์สกายเตอร์เจอ Curse Cloud ผมแล้วก็แบมเบอร์เมสจับล็อกขายต่อช่วยกันตีก็ริมุกปาด slow ชาร์เจอร์เรียมผมรอจิ้มเน้นๆชาร์เจอร์เรียมแปะลงเต็มข้อผมไม่รอดฮะ ฟัง ไอชาร์ดเปิดมา tag team ตีก็ไปใส่ครับผมกดชาร์เรียมหลบครับพิสคอล แบมเบอร์เมสลงพยายามจะหนีเปล่ายิงใส่สกายเตอร์ไปแล้วไทกะดึงไป4แล้วฮะดึง นานอยู่เหมือนกัน
Dire's top tower is under.
Curse Cloud แปะลงไว้เลย spear ออกมายันลงต่อก็ริมูฟปาดไปฮะ เปิดมาอย่างนี้ทางด้านเทโรไลท์ชนล้วนรัวๆครับผมอิลูมิเนตเวฟอีกแล้วรอบผมนั้นได้ตายต่อด้วยเรื่องตัวของ ทัสกาเรียบร้อยครับผมไม่รอดผม double kill นั่นคอยฟ้าครับ มาอีกทีครับผมดูดสูบเข้าไปฮะใส่ทั้งดาโดของนี่ฮะสโนว์บอลวอร์พันปั่นย้ำมาต่ออีกทีผมบ็อกซี่ยังไงดีครับวอร์เซกดึงกันไว้อารีนาอีกแล้วครับผมอารีนาออฟบัตครับเรียบร้อยครับ double kill ของนั่นคอยฟ้าครับ ง่ายๆเลยฮะ
Dire's structures are
ของคุณไปบอก25ดาวครับ เข้าตีครับผมเช้ามาทำเลนต่อและนี้ครับถอยมาครับได้ มาจากนี้วอร์เซกดึงกันไว้ครับ ไซเลนต์ยันลงต่อครับโหนี่ออคิดนี่คือไล่ล่าสุดๆครับคอยฟ้า ระเบิดไปครับผม bonus damage ฮะ การแบบเมสไปฮะ ฝั่งนี้ครับผมเคิร์สคาวแปะลงไปเซนฟาต้าชูคุชิเข้ามาผมก็ได้บุกป่าสโลสเปียวมาเกี่ยวไปโดนหน้าของใจคอปเตอร์ครับเรียบร้อยฮะ
The Jasper Circle couldn't do it better.
ปล่อยฟ้าเดินไล่หาผมวอร์เทนเนอร์ของทีมชุดราผมส่องไม่อยู่ฮะ บอลเลนิ่งกว่าเซเดอร์โนของฝั่งบีเวอร์ไว้วอลเช็คดึงกันไว้เรียบร้อยผมบ็อกซี่จัดการด้านบีเวอร์ไปแล้ว 11-2 ครับ ช่วงนี้วีเวอร์ฮิตเหรอฮะผมน่าจะเป็นเรื่องของ
Dire's middle tower is under attack.
ฮีโร่ที่สามารถเล่นต้นเกมได้เลยนะต้นเกมกลางเกมผมเทเลไลท์เปิดมาฮะ เพราะย้ำกันไปหน้าแนบรั้วรัวๆครับดูสิครับผม ดูเลือดหายไปครึ่งหลอดผมแล้วคอดาวสวนมาครับฟาต้า ด้านนี้ครับผมไอชาร์ดบล็อกครับหลุดออกขอบนอกไปครับผมนั่นไทกะโดนควักตายไปฮะ และนี่ครับแลกกันไปหรือเปล่าซื้อกันมาสองครับชนะทุนด้าและนี่ครับรีบุกปาดหนึ่งทีผมแท็กทีมตีเข้าไปใส่นั่นคอยฟ้าคอยว่าปั๊มยิงไปฮะ แล้วก็รอบอลและนิ่งลงล่างเลยบอกสกายเตอร์กระโดดตีตัวง่ายๆกันครับผมจากการบ็อกซี่ไปฮะ ลีมานาให้นั่นคอยฟ้าคอยว่าปั๊มยิงยังต่อชูกุชิเข้ามาครับผมแล้วก็ทางด้านเตอร์ที่ทีได้แบ็กหรอได้แบ็กไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วนี่น็อกแบ็กใส่สกายเตอร์ผมจะตีก็ตีมิสครับผมมิกกี้ก็ชูกุชิถอยมามิสไซลงไปที่มิกกี้ ลีมานากันไปครับผมท่านอินเสเนีย เปิดมาจังหวะนี้ครับผม โอชิปปาดผ่านไปวอลเซกดึงกันไว้ใส่เต็มเยอะต่อท่านนายครับเรียบร้อยฮะ เกมนั้นเบลตี้ลูนไปครับผมท่านบีเวอร์ครับสโนบอลวอตรัดชันต่อยไปที่คอยฟ้า มีสายยัดไปที่คอยฟ้าผมโปรยครับเดอะสวอมมาสเปียร์มายัดลงต่ออีกทีครับแล้วบอลเลยนิ่งปาดไปผมมิกกี้จัดการด้านบีเวอร์ครับเรียบร้อย 18-4 ครับเงินนำอยู่ถึง 13K ครับผมทีมลิควิดสโมกมาสโมกหลุดครับผมเดินคอยฟ้า ใส่เล่นสวนไปเลยครับผมแล้วดึงย้ำต่อปั๊มยิงใส่เข้าไป ด้านนี้อารีนาบัตสปีเอาไปยัดลงเต็มๆที่ตัวของกังก้ากังก้าตายครับ จังหวะนี้ครับดึงวรพันธ์ต่อยย้ำต่อฮะ ปั๊มยิงก็ริมูปาดผ่านกันไปของฟาต้าตายซื้อกันมากังก้า เอ็กโซเอซึมของคันลงไว้อยู่สโนว์บอลผมกวาดมาอย่างนี้ทางด้านของฝั่งบีเวอร์เรียบร้อยเปล่าไม่รอดดับเบิลคิวครับบิยอนก็ไลครับคอยฟ้า คนเดียวเหมาๆเลยฮะ ฆ่าไป12ตัวครับผมสตอมสปริตครับเกิดมาแบบสุดขอบฮะ ยิงทาวเวอร์ด้านล่างบอลและนิ่งกวาดมาย้ำต่อครับผมพิกออฟทางด้านตัวของฝั่งทัดไปฮะ
เอกูไม่ถูกใจกราฟนี้ทุนดราสวนว่ากูก็จำมาจากมึงนั่นแหละทำมาเก่งแต่กก
ไปอีกหนึ่งครับผม
Dire's bottom
ู
ตีทาวเวอร์ย้ำต่อฮะมิกกี้
tower is under attack.
รีคอร์รัวครับจะพิกออฟทางด้านของตัวนี้เทียวอารีนาบัตก็ได้มูฟสเปียร์มาฮะบอลเลนิ่งกับผมเข้ามาเต็มข้อแล้วไซเลนเรียบร้อยผมตัวนี้ทีตายฮะ
Under attack.
โดนไล่ปิดนะในทุกอนูครับทางด้านตัวของฝั่งทุนด้าผมทุนด้าจะเอาหน่อยหรือเปล่าฮะ โนบอลวรพันธ์ต่อยผ่านเข้าไปฮะ โอชิปมาครับทุนด้านในการเล่นไทยกับฟาต้าการบ็อกซี่ผมแล้วตอนนี้ครับคอยว่า BKB เข้าไปล้วงใส่ครับโดนคลินิคอลมาอย่างเจ็บเหมือนกันผมและนี่ครับมิกกี้ก็จัดการต้นที่ทีไปฮะ ไล่ตามเจ้าต่อที่ฟาต้าฟาต้าไม่รอดวันซื้อเกิดได้ครับ ทั้งเดดโพเพตแล้วก็ไจโร เสียทางด้านของมาสกอตเดตตัวของดาวิ โลไปฮะสโนว์
Dire's middle tower is under attack.
บอล แล้วก็ ตันย้ำๆซ้ำโอ้ยเจอไปยิ่งไรบอกตีมิดครับสกายเตอร์ต้องถอยก่อนนะ ฝั่งทางด้านมิกกี้ก็ได้มังกี้คิงบาร์ผมยิงจ่อได้ PA ได้สบายครับตีแม่นขึ้นนะ ถอยมาครับผมโดนทอร์เรนยันลงต่อไทม์แลบย้อนได้ครับผมมิกกี้ เปิดมาจากวันนี้โกชิปใส่เข้าเตะบอลแล้วก็เข้าควักย้ำต่อสกายเตอร์คอยว่าเก็บนั่นเอจินไปครับไม่รู้ว่าทันชีหรือเปล่าเองแล้วนี้บอลเล่นนี่กวาดมาย้ำต่อพีเคบีหมดไปครับทางด้านของพีเออารีนาบันแล้วก็กอรีบูปาไปสเปียร์ใส่หน้าของฝั่งพีเอตายผมเรียบร้อยฮะมิกกี้ทำแลบย้อนกลับมาได้ผมทางด้านของเตอร์นี่ทีครับผมหมดกลับไม่ทันครับแล้วลุมตีย้ำต่อดูดเลือดหนึ่งค้างกันไว้ดูดเลือดหนึ่งค้างกันไว้แล้วก็ถอยผมนั่นมิกกี้ฮะโดนยิงครับไปหนึ่งทีครับสเปียร์มาไม่โดนครับเตอร์นี่ทียกลงกันไปจิมลงลงครับบ็อกซี่ฮะชูคุชิเข้ามาครับผมทางฝั่งตัวของมิกกี้ว่างไอ้เคิร์สคาวแปะลงแล้วก็แป๊บเมสจับล็อกลงขากันไว้ฮะก็รีบุกปาดหนึ่งทีจิ้ม สเปียวมาใส่เข้าเต็มข้อผมนั่นเตอร์ที่ทีตายฮะ
Dire's bottom tower has fallen.
ชูคุชิผมยิงสั้นบาไรเคียวมาต่อฮะ โอชิปมาสวนจังหวะนี้ครับผมและยังไงต้องออีกครับ PKB ยิงบ้านแตกกันหมดฮะ แตก ลงไป 3ทางผมเมกาครีครับผมของทางฝั่งทีมลิควิดครับ
Dire's bottom Now.
จุนได้ยังไม่ยอมแพ้ผมตราบใดที่ ยังไม่สิ้นครับผมก็ต้องดิ้นกันไปฮะ ปาดมาจังหวะนี้ครับผมหลบด้วยนั่นตัวของเกลมเมอร์แล้วก็ชาดูเรียมสโนว์บอลชนเข้าไปที่คอยฟ้าผมแต่มี BKB อยู่วอร์พันต่อยดิสเบอร์ได้แล้วก็บอลเล่นดีกวาดไปกวาดกับผมสกายเตอร์ตายบีเวอร์ตายผมออินหมดแล้วครับ GG คอผมทุนราครับผมโอ้โห
ลิควิดเล่นดีมาก
แม่กัปตันอีสเนียนี่ตะโกนลั่นเลยครับผมในที่สุดก็ได้ไปเมเจอร์ฮะ โอ้หักอก OG แล้วทุนด้าไปเลยฮะเรียบร้อยกันไปนะครับยินดีด้วยฮะสำหรับ Liquid ครับผม top form สมแล้วจริงๆฮะ ขอบคุณชินกิน50ดาวคุณไป25ดาวครับผม คุณธีรพัฒน์44ดาวฮะก็